นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธนิทานชาดกม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรมแต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่พระองค์ทรงสแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดีหลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณ,ณประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่นชาดบ500ชาดสาลิะชาดบชาดบว่าด้วยหมอผู้โชคร้าย ในพุทธกาลสมัยหลังจากที่พระบรมศา,ศาสดาตรัสรู้สู่พระบรมสัมมาสัมโพธิญาณประกาศธรรมะแผ่ภัยสารไปทูดดินแดนชมพูทวีปวาระนั้นแม้นมีผู้ให้การ,รเคารพเลื่อมใสพระพุทธองค์ทุกชั้นวันนะเดินทางหลังไหลมายังพระเชตวันมหาวิหารอันเป็นธรรมสถานแห่งองค์พระาศาสดา เพื่อถวายตัวเป็นพุทธสาวกเป็นจำนวนมากแต่ทว่ายังมีผู้ที่อิจฉาริษยาคอยให้ร้ายกระทำการอันไม่บังควรให้บังเกิดแก่พระพุทธองค์ซึ่งต่างแจ้งประจักษ์กันดีในหมู่สาวกว่าภิกษุผู้นั้นคือพระเทวทัตผู้มีมานะทิฐิเป็นที่ตั้งและเหตุที่เป็นเช่นนี้ด้วยพระบุพกรรมกระทำร่วมกันมาตั้งอดีตชาตินั่นเอง พระเทวทัตกระทําการอันไม่สมควรแก่พระบรมศาสดาเลยนะท่านนั่นนะซีแม้พระเทวทัตจะเป็นถึงพระญาติของพระบรมศาสดาแต่กลับผูกใจอาฆาตแต่พระบรมศาสดากลับไม่หวั่นไหวเลยแม้แต่น้อยเหตุพระเทวทัตกระทําการอันไม่บังควรแก่พระพุทธองค์เป็นที่กล่าวโทษในภิกษุพระพุทธองค์ จึงสรงปรารภถึงพระเทวทัตดูก่อนภิกษุทั้งหลายไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในการก่อนพระเทวทัตนี้ก็ไม่อาจเป็นผู้แม้จะกระทำความสะดุ้งกลัวแก่เรามาแล้วเช่นกันแล้วพระพุทธองค์ทรงนำเอาสาลิยะชาดกมาสาทกแก่เหล่าภิกษุทั้งหลายดังนี้ ในอดีตกาลณภาราณสีมหานครอันมีพระเจ้าพรมทัตครองราชสมบัติอยู่ในบ้านเมืองร่มเย็นชาวเมืองอยู่รวมกันอย่างผาสุกในวาระเดียวกันนั้นพระโพธิสัตว์บังเกิดเป็นลูกชายพ่อค้าในหมู่บ้านแห่งหนึ่งครั้นในวัยเด็กมีอายุได้ประมาณ7-8ขวบขณะกำลังวิ่งเล่นซุกสนตามประษาเด็กน้อยใต้ต้นไทรหน้าบ้านกับเพื่อนวัยเดียวกันอยู่อย่างสนุกสนาน เล่นอะไรกันดีล่ะนั่นนะสิเล่นซ่อนแอบดีไหมล่ะโห้ยไม่เอาหรอกเล่นจนเบื่อแล้วใช่คราวที่แล้วนะเล่นกันข้าไปแอบจนโดวนวดกันสักตัวบวมไปทั้งตัวเนี่ยอุย้ยเนี่ยยังขันไม่หายเลยแล้วพวกเจ้าจะเล่นอะไรล่ะโนนก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอาคิดได้บอกข้าก็แล้วกันในระหว่างที่เด็กๆพูดคุยเล่นกันอยู่นั่นเองก็ได้มีหมอพิการคนหนึ่ง ไม่ได้ทำงานอะไรเดินผ่านมาท่ามกลางเด็กน้อยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมวันนี้มันร้อนแบบนี้นะเนี่ยเฮ้ยเดินมาตั้งนานละพักหน่อยดีกว่าเฮ้ยเฮยพวกเจ้าอหลบๆไปหน่อยสิข้าจะได้นั่งพักหลบแดดสัหน่อยไปเล่นที่อื่นไปเฮ้ยน่ารำคาญจริงๆเลยร้อนก็ร้อนส่งเสียงเจียวเจ้าโอ้โหอะไรเนี่ยมาไล่เขาเฉยเลยนั่นน่ะสิ ไปเหอบพวกเราไปเล่นที่อื่นกันดีกว่านี่เห็นว่าเป็นคนพิการนั่นเนี่ยทันใดนั้นเองหมอพิการก็เหลือบไปเห็นงูกำลังเลื้อยเข้าไปในโพรงต้นไม้ด้วยความเจ้าเล่ห์เขาจึงคิดวางแผนการร้ายขึ้นในใจเอ๊ะนั่นอะไรอยู่บนต้นไม้น่ะเฮ้ยงูนี่นา อย่างเนี้ยเราหลอกให้เด็กพวกนั้นมันโดนงูกัดจากนั้นอ่ะเราก็เข้าไปรักษาเราก็จะมีเงินใช้ไม่ต้องอดยากปากแห้งไม่มีใครจ้างเรามานานแล้วต้องใช้วิธีนี้แหละงานเข้าแน่แน่หล่อแล้วยังฉลาดอีกนั่นเราเนี้ยหัวใสจริงๆเลยนี่พวกเจ้าอ่ะมานี่สิ ข้ามีอะไรจะบอกมีอะไรเหรอท่านพวกเจ้าอยากได้ลูกนกสาลิกาไม่ล่ะอยากได้สิไหนละท่านนี่เจ้าเงยหน,น้ามองบนต้นไม้สิเห็นโพรงนั่นหรือเปล่าฮ่าอ,อย่าบอกนะว่านั่นน่ะพงนกสาลิกาก็ใช่นะสิข้าเห็นแม่นกสาลิกาบินข้ามแมลงเข้าไปในโพรงแสดงว่ามันต้องมีลูกนกอยู่ข้างใน,ในแน่ๆเลยถ้าพวกเจ้าอยากได้อนะก็ปีนขึ้นไปจับมาสิ เด็กน้อยลูกพ่อขาไม่ได้เฉลียวใจเลยแม้แต่น้อยพรางก็ใช้สองมือโอบรอบต้นไม้ค่อยๆปีนขึ้นไปเพื่อจับเจ้านกสาลิกาอออโอยทำไมมาทำรังสูงขนาดนี้เนี่ยเล่นจะเหนื่อยเลยเราโอ้ยยังไม่ถึงอีก ปีนระวังระวังล่ะเดี๋ยวจะตกลงมาแข้งขาหาักนะเจ้าเด็กน้อยเ <c oughs> สร็จเราแน่ๆเลยหลงกอนข้าจนได้ <c oughs> โอ้ยแค่นี้เองสบายอยู่แล้วื <c oughs> ส้สูงเหมือนกันฮะในที่สุด ลูกปอก้าก็ปีนขึ้นมาถึงโพรงไม่รอช้าเขาใช้มือล้วงเข้าไปในโพรงทันทีมาถึงจนได้ไปอยู่กับข้าเถอนนะเจ้านกสาริกาแล้วข้าจะเลี้ยงเจ้าเป็นอย่างดีเลยฮ่าจับได้แล้วเฮ้ยนี่มันงูเห่านี่ว่าเฮ้ยงูงูงูเฮ้ยเงูงูงงงง เดชบุญลูกพ่อค้าจับถูกคองูเหา่าเขารีบเหวี่ยงทิ้งทันทีด้วยปุปกรรมที่ทำร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อนลูกพ่อค้าเหวี่ยงงูเห่ามาทั้งหมอพิการพอดีงูพิษพันคอหมอพิการแล้วฝังคมเขี้ยวฉีดพิษร้ายหมอพิการดิ้นทุรนทุรายอย่างทรมานไม่สามารถเยียวยาได้ทันก่อนจะสิ้นใจตายไปในที่สุด ทำไมเวียงมาทางนี้ล่ะเจา้าเด็กบ้าเอ้ยงานเข้าแล้วละตู่อ,อช่วยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยคาที่คาตู่กูกัดอ๋ออ๋ออ๋อช่วย,ช,วยช่วยด้วยอนิจจาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวงูพิษ เลื้อยผ่านเข้าไปในป่าจนชาวบ้านที่ผ่านมาพบศพมุงดูด้วยความสมเพชนี่มันหมอพิการท้ายหมู่บ้านเรานี่วาเนี่ยเฮ้ยมานอนตายตรงเนี้ยมันช่างน่าสมเพชยิ่งนักพระพุทธองค์เมื่อตรัสอดีตนิทานจบแล้วจึงตรัสพระคถาว่า ผู้ใดประทุษร้ายคนไม่ประทุษร้ายผู้บริสุทธิ์ผู้ไม่มีความผิดบาปย่อมกลับมาถึงคนพันนั้นเองเหมือนละอองฝุ่นที่บุคคลซัดไปทวนลมย่อมกลับมากระทบเขาเองฉะนั้นในพุทธกาลสมัยต่อมาหมอพิการกำเนิดเป็นพระเทวทัตส่วนลูกพ่อค้าสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า พระคถาประจำชาดกโยอัปปะทุตทัสสะนรัสสะทุทตสติสุทธัสสะโปสัสสะอนะงะคณัสสะตะเมวะพาลังปัจเจติปาปังสุขุโมโระโชปติวาตังวะคิตโตผู้ใดประทุษร้ายคนผู้ไม่ประทุษร้าย เป็นคนบริสุทธิ์ไม่มีความผิดเลยบาปย่อมกลับมาถึงคนผ่านนั่นเองเหมือนกับละอองละเอียดที่บุคคลซัดไปทวนลมฉะนั้น